ฮะ ถ่ายยัง ไรถ่ายเฉยๆนะ
อืม แล้วค่อยเอาไปลง
มาดูตะโกลีลา ไม่ใต้ดิน บางคน เขี่ยไม่ถึงรากฝอยเนี่ยครับ มันก็จะ ไม่ติดบางทีตุ่มมาแค่นี้ เอาแต่ช่วงโค้งมันนี่เอาเขาหรือเขาอยากได้แค่นี้เขาก็จะตุ่มแค่นี้ ชุดตรงเนี้ยมันไม่มีรากฝอย ตามจริงคุดตะกูน่ะต้องไล่ให้มันถึงรากฝอยข้างล่างหรือเป็นสันรากใหญ่ข้างล่างอ่ะเราค่อยตุ่ม มันถึงจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ขุดไปก็บ้างก็ตายเยอะเหมือนกัน นี่ก็จะขึ้นแล้ว อีก ใจเดียว เสียมก็ ต้องเป็นเพลาตี แต่เจอดินสุดนุ่มๆอย่างเงี้ยมันจะขุดง่ายครับ เอาเบาเสียมเบาๆหน่อยหรือว่า อายุมากเราไปขุดเสียมเบาๆมันก็จะต้องออกแรงเยอะหน่อย แต่นี่ทิ้งลงมันก็ ครึ่งเสียมแล้วเนาะ มันก็ทุ่นเวลาทุ่นแรงได้เยอะ ก็แล้วแต่ถนัดอันเสียม แต่ แต่ แต่อันเนี้ยเสียมประจำกาย ตะกู้วันละต่อ แต่ก็ได้หลายต่อเลยแหละ มีไว้นานแหละ YouTube แต่ไม่ได้ลงสักทีลองลงเถอะ เบ็ดเสร็จ เนี่ยออกไปดู ใช้เส้นในการขุด ขุดบ่อยนะจะรู้ดีว่ามันมีหลักตรงไหน ตะโกลีลาครับ สวย